สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปก่อนเดินทางกลับสู่กทมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ในสวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ปีนี้เข้าปีที่6นะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งออกบางส่วนก็ โล่งโปร่งดีนะครับ ต้นกฐินเทพา สวยสวยมากเลยนะครับ สวยงาม ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ทั่วๆสวนนะครับ สวนเกษตรตรงนี้ก็เพิ่ง มาปลูกได้ประมาณ2ปี นะครับเนี่ย2ปี ก็ถือว่า โตสวยงามนะครับ ต้นไม้กำลังขึ้นสวยเลยนะครับ แซมด้วย ปอเทือง มีปอเทืองปรับปรุงหน้าดิน มะฮอกกานีสวยงามนะครับมะฮอกกานี เพราะว่าได้ตรงนี้ได้ระบบน้ำ พยงพยอมก็สวยนะครับ พยุงเวียดนามพยุงไหหลำนี่ก็ ใบแหว่งไปหมดแล้ว ใบแหว่งเลย นี่นะครับบรรยากาศ มะพร้าวก็ มะพร้าวแกงครับก็สวยอยู่นะครับมะพร้าวแกง เงาะก็ โดน ลุม เดี๋ยวต้องมาตัด มะขามเทศออก เนี่ยครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมันก็ แตกพุ่มออกมาประมาณนี้ เนี่ยครับ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงปีนี้แทงมา1 2 4หน่อ แทงมา4หน่อนะครับ ว่าจะหาเวลามาตัดขยายก็ ยังไม่มีเวลาเลย เนี่ยครับ พยุงก็ประมาณนี้ นะครับพาชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกัน ยัง มาครั้งหน้าก็คงจะได้มา ดาม มาดัดให้มันตรง ตัดแต่งกิ่ง กฐินเทพาก็สวยดีนะครับลงไว้ 2-3 เดือนแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศภายในสวนตอนเย็นๆนะครับ ก็โอ้โหต้นไม้ สูงใหญ่สง่างามนะครับเนี่ย มีทั้งกฐินเทพา มีทั้งยูคาลิปตัส โอเค ครับเดี๋ยวพาชมริมตลิ่ง กล้องอาจจะสั่นนะครับ เอาแผ่นกล้องขึ้น โอ้มืดฮะมืด ไปไม่ได้แล้วน้ำ ขึ้นตรงนี้ มะพร้าว ตอนปลูกตอนแรกก็ ไม่ได้วางแผน ว่ามันจะอยู่ในร่มไม้ใหญ่ คิดว่ามันจะโตเร็ว โดนคุมไป เนี่ยกอไผ่น้ำวันนั้นก็มาตัด ตายไปเยอะแล้ว รู้จะตายหมดหรือเปล่า นู่นโซนหนึ่งนะครับอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวจะพาชมตรงนี้ลัดเลาะมาตรงนี้ นี่ก็ไผ่น้ำเหมือนกันนะครับปลูกไว้กินหน่อ ตรงนี้ทำกาลักน้ำไว้ เนี่ยครับ ทำกาลักน้ำไว้ น้ำก็ปกติน้ำจะอยู่ ริมขอบคันเลยตอนนี้ก็ ลดไปเยอะละ กาลักน้ำ เราจะผ่าดงตรงนี้ไปดงน้ำ หวังว่าคงไม่เหยียบ ปึ๊บ โอเค นี่อีกโซนหนึ่ง ไผ่ตรง หนูชอบมาทำรังนะครับหนู ไผ่ตรง โคนใหญ่มากเลย นี่ครับ ปีหน้าคงได้ขยาย มีหลายกิ่งที่แตกรากอากาศอยู่ นี่น่าจะขยายได้นะครับเนี่ย ไว้ข้างหน้านะครับไว้ข้างหน้า เดี๋ยวพาชม ไฮไลท์ในสวนนะครับ ไฮไลท์ในสวน มะฮอกกานีนะครับเนี่ย มะฮอกกานี ต้นใหญ่มากเลยนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมาก รอลุ้นปีหน้านะครับรอลุ้นปีหน้าว่าจะติดลูกหรือเปล่า ถ้าติดลูกจะเพาะขยายท่านใดสนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับมะฮอกกานีต้น โตเร็ว อายุยังไม่ถึง5 ปีนะครับโตเร็วมากเลย ครับมีสับปะรดหลงเหลือปะปาย นะครับมืดครึ้มแล้วนะครับมืดครึ้มแล้ว เป็นดงแล้ว มีเห็ดแต่เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับก็มาตอนไว้3กิ่งนะครับมะนาว เดี๋ยวพาชมไป ข้างหน้าสักนิดนึง ไผ่ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับไผ่ แต่ว่าไม่รู้เป็นไผ่ชนิดอะไร ยังไม่ทราบสายพันธุ์ ซื้อเพาะเม็ดมานะครับซื้อมาเยอะจำสายพันธุ์ไม่ได้ ข้างบนนู้นก็มีทุเรียนเหลือต้นเดียว นอกนั้นก็เป็นไม้ป่านะครับ นะครับต้น จามจุลี พอดีถือคุถังมาด้วย อาจจะมีเสียงดังกุกกักหน่อยนะครับ จามจุลี ครับกล้องตัดไปนะครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศก็ต้นไม้ร่มครึ้มไปหมดแล้วนะครับเสียงนกร้องเจี้ยวแจ้ว ครับ เก็บภาพบรรยากาศก่อนเดินทางกลับกทม.นี่ครับอีกต้นนะครับ มะฮอกกานี โตเร็วมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอสักช็อตหนึ่ง นี่ครับ บรรยากาศในสวน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม จะเดินทางเตรียม อุปกรณ์เดินทาง กลับกทม.แล้วนะครับ โอ้นี่อะไรเดี๋ยว นี่คืออะไร อ๋อตอกล้วยเรียกว่ารูอะไร โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติวันนี้เหนื่อยทั้งวันนะครับ ได้เวลาเสร็จภารกิจแล้ว ขออนุญาตเดินทางนะครับค่ำคืนนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ